สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่ 13 แล้วของ GMZ ซูเปอร์ช่างออนไลน์ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีร้านค้าร้านหนึ่งที่เรียกว่าดูแลภาคใต้นะครับ เป็นร้านค้าที่ดูแลทั่วถึงมาก ซึ่งผมไม่มาไม่ได้นะครับ วันนี้ครับพบกับร้านสันติดาวเทียมนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำนะครับพี่ปูครับ สวัสดีครับพี่ปูครับสวัสดีครับพี่ปิ๊กครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปิ๊กครับ ให้พี่ปูแนะนำตัวหน่อย
ผมสันตินะครับ จากร้านสันติดาวเทียมกระบี่นะครับ
ครับพี่ปิ๊กครับ
ครับผมสันทิติไกรนารานะครับจากร้านเฟสต้าดาวเทียมจังหวัดตรังครับ
นั่นคือพี่ปูและพี่ปิ๊กนะครับ เริ่มต้นเลยครับ ตอนนี้สันติดาวเทียมครับ โอ้โหค้าขายใหญ่โตมาก ผมจำได้ตั้งแต่มาร้านเล็กๆตอนนี้ขายใหญ่มีหลายอย่างมากจุดเริ่มต้นของสันติดาวเทียมครับ
ครับผม
เป็นมายังไงครับพี่ปู
จุดเริ่มต้นของสันติดาวเทียมก็เริ่มจากเป็นช่างนะครับ ช่างตัวเล็กๆ ก็ค้าขายมาเรื่อยๆครับ ก็จนพอเริ่มค้าขายไปก็มีเพื่อนช่างเริ่มเข้ามา ก็เริ่มเข้ามาอุดหนุนซื้อของ
เริ่มจากการเป็นช่าง
ใช่ครับ
เริ่มจากการเป็นช่างใช้เวลากี่ปีครับพี่ถึงพี่ปูจะเริ่มจากการเป็นช่าง
ใช่
มาเป็นคนค้าขาย หรือกลายเป็นที่ส่งตัวแทนจำหน่าย
ใช้เวลาอยู่ปีเดียวครับ
แค่ปีเดียว
ปีเดียวครับ
<coughs> ร้านพี่ปูนี่เปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
10 ปีประมาณ10 ปี
10 ปีแสดงว่าใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีแรกของพี่ปูเนี่ยคือสามารถที่ขึ้นมาเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลย
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นช่างมาก่อนถูกไหมฮะ
ถูกครับ
แค่นั้นเองโอ้แสดงว่าพี่ปูเนี่ย สำเร็จได้ใน10 ปีที่ผ่านมานี้คงไม่ใช่พี่ปูคนเดียวแน่ๆ ถูกไหมฮะ พี่ปูมีทีมงานที่ดีคนหนึ่งคือพี่อุ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้แนะนำพี่อุที่ช่วยอะไรพี่ปูได้บ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวหลักของร้านสันติดาวเทียมก็คือพี่อุ
อือฮึ
ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมีหน้าที่ คอยประสานงานช่างดูแลช่าง
ครับ
ครับผม ส่วนพี่อุเนี่ยทุกอย่าง
เรียกว่าเรื่องของงานบริการงานขาย
ครับ ครับ
หน้าบ้านหลังบ้านหลังร้านเก็บตังค์ผู้หญิงทำได้ดี
ใช่ ดีมาก ดีมากครับ
<laughs> ผู้หญิงทำได้ดีมากเพราะฉะนั้นเรื่องงานละเอียดรอบคอบเลยแล้วดูแลหลังบ้านเนี่ยคือพี่อูทำได้แล้วก็รับลูกค้างานบริการด้วยแต่เรื่องเทคนิคนี่หรือการติดตั้งให้พี่ปูแนะนำให้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับผม
นั่นคือหนึ่งคนที่ทำให้ความสำเร็จมาถึงวันนี้ได้
ฮะ
อีกท่านหนึ่งที่นั่งข้างๆเราคุณปิ๊กวันนี้ผมได้ยินมาว่าคุณปิ๊กนี่ไม่ใช่แค่คู่ค้านะ หรือเป็นพี่น้องเลยเรียกว่าคุณปิ๊กนี่ณวันนี้คุณปิ๊กนี่อยู่กับพี่ปูมา กี่ปีละ
ประมาณ9 ปีได้นะครับ
โอ้ก็ถือว่าตั้งแต่พี่ปูมีร้านเลยนะ
ประมาณ หลังจากพี่ปูทำร้านได้สักระยะหนึ่งนะครับ
แล้วมาเจอพี่ปูได้ไงครับวันนั้น
ก็เริ่มต้นจากผมเป็นพนักงานขายนะครับ
อืม
ก็ด้วยความที่เรา วิ่งหาลูกค้านะครับผมเราก็เข้ามาคลุกคลีกันจนสนิทสนมกัน
อืม
นะครับแล้วก็มีอะไรก็ปรึกษากับพี่ปูเพราะว่าพี่ปูแก จะให้คำแนะนำที่ดีมาตลอดนะครับ
อืม
จนวันหนึ่งพอถึงจุดที่เราอิ่มตัว เราก็กล้าที่จะออกมาเสี่ยงในการที่จะเป็นเจ้าของตัวเอง
อ๋อ คือพี่ปูนี่แนะนำว่าเอามาเสี่ยงกันเถอะ
ใช่ <laughs> มันก็ไม่ถึงกับเสี่ยงนะแต่
อืม
ก็ตกลงปรงใจแล้วครับตอนนั้น
จริงๆพี่ปูก็คือเหมือนกับสร้างธุรกิจให้น้องนะ
ใช่
สร้างให้เขามีโอกาสทางธุรกิจ
ใช่ครับ
แล้วส่วนตัวปิ๊กเองเนี่ยเหมือนกับว่าได้ช่วยกลับมาสร้างสันติดาวเทียมยังไงบ้าง
ในส่วนของการกลับมาช่วยใช่ไหมครับก็คือ
ครับ
อันดับแรกเลยก็คือในของสินค้าของสันติดาวเทียมเนี่ยก็จะมีจำหน่ายที่เฟสต้าดาวเทียม
ไม่ว่าสันติมีอะไรเฟียต้ามีอย่างนั้น
ทุกรายการ ใช่ครับ
<laughs> ถือว่าเรียกว่าจะเป็นสาขาสาขาหนึ่งเลยนะ
ใช่สันติ
แล้วก็เรื่องงานบริการก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันไม่ใช่งานขายอย่างเดียวถูกไหมฮะตอนที่ผมรู้เพราะช่างอยู่ในเครือข่ายหมด
ครับ
ทั้งสันติทั้งเฟียสต้ารู้จักช่างในกลุ่มเดียวกัน
ใช่ครับ
รู้จักกันหมด
ใช่
เพราะฉะนั้นสินค้ากับบริการคือกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นเฟียสต้าก็เหมือนช่วยทำให้สันติ ได้ดูแลลูกค้า
ใช่
ได้ขายของให้สินค้า
ครับ
ทั้งหมดครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เมื่อกี้ที่เรามา9ปี10ปีที่ผ่านมาถูกไหมครับตอนนี้นะครับผมเห็นว่า GMZ เนี่ยเริ่มธุรกิจถ้าพี่นับ10ปีก็ถือว่าเริ่มมาพร้อมกันเลย จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราทำมาเป็น10รุ่นละ แต่วันนี้ไม่ถึง10รุ่นละอยากให้พี่ปูแนะนำหน่อยวันนี้พี่ปูค้าขาย GMZ อยู่ทั้งหมดกี่รุ่น
ครับผม
เอาดาวเทียมก่อนครับพี่ปูครับแนะนำหน่อยครับ
ครับผม ครับจริงๆเนี่ยผมก็ทำทุกตัวนะครับผลิตภัณฑ์ของ GMM
ครับ
ครับผม ก็ เริ่มจากตัวแรก
ครับผมตัวนี้คือ
ก็เป็น ตัว HD Smile นะครับผม
เป็นยังไงครับตัวนี้ที่รู้สึกว่า มีคนบอกว่าคนชอบเยอะ
ใช่ครับแต่จริงๆเดี๋ยวผมขอเท้าความกลับไปนิดนึงถึงตัว
ครับ
GMM Smart
ครับผมอุ้ย
ก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้ใช่มัน
นู่นเลยรุ่นแรก
มาพร้อมกับช่วงยูโร
GMZ Smart ครับผม
ครับผม ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผมเปิดร้านมาใหม่ๆก็ประมาณ
ครับ
ได้สักไม่กี่เดือน ก็ พอดีช่วงยูโรมาใช่
ก็มีบอลยูโรเลย
ผมเนี่ยขายไอ้ตัวสมัยตอนนั้นเยอะมาก
ครับ
นะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คอนแทคกับทางบริษัทโดยตรงครับผม
อ๋อ ไม่ได้เป็นคู่ค้าโดยตรงอ่ะ
ใช่ จนผมสต็อกจนขนาดเพื่อนช่างที่เข้ามาเนี่ยหาว่าผมบ้า
<laughs>
พี่จะเอาเครื่องไปไหนเยอะขนาดนี้ จนสุดท้ายไอ้คนที่ว่าผมบ้า มาขอแบ่ง พี่ขอผมลังนึงพี่ขอผมลังใช่
<laughs> ต้องกลับมาซื้อ <laughs>
นะฮะทีนี้โอเคเรามาต่อที่ไอ้ตัวนี้กันครับผม
ครับผมพี่สมาย
เนี่ยครับตัวปัจจุบันตัวนี้ก็เป็นตัวที่คิดว่า ตอบโจทย์ลูกค้าดาวเทียมได้ดีมาก
เพราะเมื่อกี้เหมือนคุยตอนที่ก่อนจะเข้ารายการพี่ปูบอกว่าณวันนี้กระบี่เนี่ยเป็นจังหวัดที่เรื่องของระบบดาวเทียมเนี่ยเข้าได้ทุกบ้านคือทุกบ้านมีจาน
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้น ดาวเทียมเป็นเรื่องพื้นฐาน
ใช่เป็น
ถ้าจะทำตลาดตรงนี้ทำตลาดดาวเทียมนำ ถูกไหมครับตัวนี้เลยขายดี
ใช่ครับ ใช่
แต่ยังไม่พูดถึงฟังก์ชันเดี๋ยวค่อยมาพูดกัน
ครับผม
โอเคตัวแรกตัวที่2ครับตัวนี้ครับ
ตัวถัดไปก็จะเป็นใน
พิเศษกว่าดาวเทียมมากขึ้น
ครับตัวนี้ก็จะเป็นในตัวของ HDI เป็นน้องใหม่
เดี๋ยวคุณปิ๊กก็ช่วยได้
ให้คุณปิ๊กให้คุณปิ๊ก
เดี๋ยวคุณปิ๊กก็ช่วยได้
แนะนำ
ครับ
คุณปิ๊กแนะนำให้คุณปิ๊กแนะนำก็ได้ครับตัว
ในรายละเอียดตัวนี้ครับ
ก็
HDI
ตัวนี้จะพูดถึงก็เหมือนจะเป็นน้องใหม่นะครับเป็นกล่องน้องใหม่ที่รองรับทั้งดาวเทียมและก็อินเทอร์เน็ตแต่ในส่วนของอินเทอร์เน็ตนี่ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube และก็เทคนิคพิเศษนะครับเราก็ต้องมาสอบถามหน้าร้านดูว่าเทคนิคพิเศษตรงนั้นมีอะไรบ้างนะครับ
ตัวต่อไป นอกจากตัวอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ
ก็ตัวต่อไปจะเป็นในส่วนของ
ตัวนี้คือตัวดาวเทียมที่มีอินเทอร์เน็ตย้ำอีกทีว่า เห็นแล้วคิดว่าใช้ยาก
เห็นแล้วคิดว่าจะใช้ยากใช่ครับ
แต่คุณปิ๊กเคยแนะนำแล้วปรากฏว่ามันใช้ง่าย
ไม่ยากอย่างที่คิด
คนพอได้ลองใช้แล้วไม่ยากอย่างที่คิด
ใช่ครับ
ซึ่งคุณปิ๊กกับพี่ปูแนะนำได้
ใช่
แนะนำได้ครับผม
แล้วมันจะพิเศษกว่าที่คุณเคยรู้มาก่อนว่าดาวเทียมทำอะไรได้บ้าง
อ่า
ใช่
อันนี้คือกล่องดาวเทียมแต่มันเพิ่มฟังก์ชันอินเทอร์เน็ตและเสา Wi-Fi
ใช่ครับแถมเสามาในตัว
ตัวต่อไปครับที่ปูค้าขายอยู่ครับ
อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เราขายอยู่ก็จะเป็นในส่วนของ GMM Stream
ครับผม
นะครับผมตัวนี้จะเป็นAndroid
รุ่นที่3 แล้ว
กล่อง Android เลยนะครับรุ่นที่3ก็เราก็จะขายมาตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ
ครับ
มันก็จะปรับรูปแบบรูปลักษณ์หน้าตาไปเรื่อยๆนะครับ
วันนี้คนเริ่มซื้อกล่อง Android มากขึ้นไหมฮะ
เริ่มซื้อมากขึ้นนะครับ
เหมือนกับตอนแรกเขายังไม่รู้จักกล่อง Android ในพื้นที่นะฮะ
ใช่ครับผม ก็ในส่วนของบางทีลูกค้าเขามีทีวีที่ไม่ได้เป็นสมาร์ททีวีใช่ไหมครับเขาก็จะเอาตัวเนี้ยไปแทนได้นะครับ
ครับ มีพวกอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์คอนโด
ใช่เล่นอินเทอร์เน็ต
หรือตึกสูงที่คือไม่สะดวกที่จะ ติดจานเพราะเขาไม่อนุญาต
ใช่ครับ
หรือไม่อยากลายสาย
ใช่ครับ
อ่า
พอฟังก์ชันทุกอย่างมันก็จะคล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือ นะครับเราก็สามารถโหลดแอปมาได้นะครับสามารถดูหนังดู
ฮะ
YouTube ดูทุกอย่างที่ออนไลน์ในโลกอินเทอร์เน็ตได้เลย
จนถึงบางคนผมเห็นว่าพ่อแม่เขาโหลดเกมให้เล่นได้เลยนะ
อ่าครับ
<laughs> เพราะมันมี Play Store เหมือนตัว
ใช่ครับ
mobile กับแท็บเล็ต
ใช่ครับ
ถ้าใช้กับเสียบแค่เมาส์เงี้ยก็เล่นเกมได้ละ
ใช่ครับ
โอ้โหตัวนี้ถ้าเรียกว่าคุณเป็นคนรุ่นใหม่คุณต้องใช้แล้วมันตอบโจทย์เรื่องงานอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง
ครับ
โอเค อีกตัวหนึ่งครับคุณปิ๊ก
อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยในส่วนของ สินค้าของ GMM Z นะครับตัวนี้ก็เปรียบเสมือนจะเป็นจุดศูนย์กลางในบ้านนะครับผมก็จุดศูนย์กลางคือยังไงก็คือกล่องเดียวเนี่ยมันสามารถรองรับได้ทั้ง ดาวเทียมนะครับทีวีดาวเทียมแล้วก็อินเทอร์เน็ตทีวีหรือว่าเราเรียกว่า Android TV นะครับ
ครับ
แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆมันก็จะมีเยอะมากในตัวสินค้าตัวนี้
พี่ๆทุกคนที่เคยต้องไปบริการร้านลูกค้า หรือบ้านลูกค้าแล้วต้องเคย ติดให้2กล่อง <laughs> แล้วลูกค้ามีความต้องการมากกว่าดาวเทียมบอกเฮ้ยอยากดู YouTube ด้วยอยากโหลดแอปพลิเคชันด้วยหรืออยากได้คุณภาพการรับชมแบบ
ใช่ครับ
4K ซึ่งดาวเทียมไม่มี 4K เพราะว่าไทยคมไม่ได้ feed 4K ให้เราถูกไหมฮะแต่ในทีวีในจุดกลางบ้านเนี่ยบางทีมันต้องเล่นไฟล์เป็น Media Player นะเอาไฟล์มาเสียบถูกไหมโหลดไฟล์ MOV ไฟล์พวกนี้มันเสียบ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ครับผม
เพราะมัน feed 4K ได้ด้วย
ติด 4K ได้ภาพชัดมาก
มีแอปพลิเคชันบน Play Store ที่โหลด พวกแอปพลิเคชันเล่นเกมดูหนัง Netflix ก็ได้
ได้ครับ
YouTube ก็ได้หรือแอปดูหนังอื่นๆก็ได้หมดถ้าคุณรู้จักมันแต่ถ้าไม่รู้จักมาถามที่ร้านก็แนะนำให้ได้
ใช่ ใช่ครับ
แนะนำให้ได้เลยครับผม
อ่ายินดีครับ
หรือถ้าปล่อยให้คุณแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆไม่รู้เรื่อง ยังเปิดดาวเทียมให้ดูเฉยๆได้เลยทั้งวัน ถูกต่อไหมครับเพราะฉะนั้นกล่องเดียวมาสวิตช์เลยไหมด้วยรีโมทเดียว2อย่าง
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าผมก็ต้องฝากคุณปิ๊กกับพี่ปู
ครับ
นะฮะว่าตัวนี้โอ้โหมันตอบโจทย์คนที่แบบเรียกว่ามีกล่องเดียวแล้วคุ้มค่า
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะโอเค แล้ว ตัวนี้คุณปิ๊กได้แนะนำให้ลูกค้าแล้ว
แนะนำให้แล้วครับ
คุณปิ๊กใช้เองด้วยไหมฮะ
ใช้เองด้วยครับ
คุณปิ๊กถ้าไม่ใช้ไม่ได้ละ
ใช้เองด้วย
<laughs> ในระดับนี้
ฟังก์ชันทุกอย่างก็คือจะลองทดลองเล่นมาหมดแล้วเพื่อเราที่จะได้ขายลูกค้าถูก
ถ้าอยากรู้ไปที่หน้าร้านเฟียสต้าที่ตรัง
ลองเล่นตัว demo ได้ครับ
ไปดูที่หน้าร้านไปดูที่หน้าร้านว่าเขาใช้อะไรได้บ้างรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
ราคาก็ไม่แพงมากด้วย
ราคาไม่แพงครับผมคุ้มค่าครับ
โอเค ครับผมขอบคุณคุณปิ๊กมากนะฮะกลับมาครับเมื่อกี้นี่เราผ่านไป4รุ่นแต่พี่ปูบอกว่าตัวนี้คือเรือธงเลย
ครับ
ที่ขายดีอยากให้พี่ปูช่วยเล่าอีกทีหนึ่งครับให้ทุกคนฟังว่ารุ่นนี้มันขายดีเพราะว่าอะไรครับพี่ปู
ครับ รุ่นนี้เนี่ยมันตอบโจทย์เพราะว่าพื้นฐานจังหวัดกระบี่หรือจังหวัดใกล้เคียงทางภาคใต้นะครับ
ครับ
จะเป็นดาวเทียมเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม ครับ
ทำให้รุ่นนี้เนี่ยมันตอบโจทย์หนึ่งเรื่องของราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพของสินค้า
อืมฮึราคาที่เหมาะสมไม่แพง
ใช่ครับ ฟังก์ชันที่เราเห็นตัวเครื่องเนี่ยรูปลักษณ์ก็จะสวยงาม
ครับ
ครับผมเวลาเราไปวางเข้ากับเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยสีสันมันก็
อืม
เข้ากันนะครับ
โดดเด่นเห็นได้ชัด
ใช่แล้วก็ส่วนที่ชัดเจนก็คือเนี่ยผมชอบสุดเลยก็คือไอ้จอ
จอ LED
ใหญ่ๆตรงเนี้ย มันจะบอกว่าเราอยู่สถานะช่องอะไรอะไรเงี้ย
หรือกำลังโหลดเครื่องกำลัง OTA
ใช่ ครับ ใช่
อืม
ไม่ใช่ว่ากดไปแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนเงี้ย
อ่าอืม
แล้วก็รีโมทเกิด เสียขึ้นมากระทันหันเงี้ยกลางค่ำกลางคืนลูกทำตกแตก
อืม
อันนี้เรายังไปต่อได้
อืม
ครับผมหน้าตรงเนี้ย
เพราะตลาดวันนี้ต้องการความ ชัดคุ้มค่าแล้วก็ราคาสบาย
ใช่ ใช่
นะฮะเพราะจนโอ้โหตัวนี้มันครบทุกอย่างในความต้องการพื้นฐานของบ้านเรือน
ครับ ครับ
นะฮะนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ GMM Z HD Smile ขายดี
ใช่
โอเคพี่ปูยืนยัน
เดี๋ยวผมยืนยันคนเดียวไม่พอเดี๋ยวลงไปดูเพื่อนช่างที่เขา มาใช้บริการครับ
อ๋อ เพราะวันนี้ตั้งแต่เช้านี้เรามีพี่ๆช่างนะครับเราได้เจอจริงๆเลยว่าเราก็เลยบันทึกเก็บไว้
ใช่ นะฮะ
นะครับแต่จริงๆวันนี้ลูกค้าของพี่ปูครับโอเครบกวนพี่ปูนะครับ จริงๆลูกค้าพี่ปูเนี่ยพี่ปูบริการลูกค้าอยู่กี่กลุ่ม ที่เป็นลูกค้าของสันติ
ลูกค้าของผมจริงๆก็หลักๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มช่าง
กลุ่มช่างนี่คือกลุ่มใหญ่เลย
ครับผมแล้วก็มีกลุ่มของ user
ครับผมที่เดินเข้ามาซื้อปลีกซื้อเป็นตัวๆไปนะฮะ
ด้วย ครับ ครับผม แล้วก็ส่วนงานระบบงานโครงการอย่างเงี้ยเราก็รับนะครับแต่ว่าจะมีทีมงานช่างของเราเนี่ยออกไปบริการ ครับ
เพราะฉะนั้นเรียกว่าถ้าคุณเป็นคนที่เป็น home user
ครับ
ใช้ในบ้านตัวเดียวคุณเดินเข้ามา
ครับ
คุณไม่ได้มีความเป็นช่างพี่ปูก็แนะนำในเรื่องการติดตั้ง
ฮะ
จนกลับไปที่บ้านใช้งานได้
ครับผม
หรือว่าดูแลตั้งแต่หน้าร้าน
ครับ
ถ้าคุณเป็นกลุ่มช่างหรือคุณมีหน้าร้าน
ครับ
พี่ปูก็สามารถที่จะขายให้คุณเหมือนเป็นตัวแทนได้เช่นกันเป็นตัวแทนร้านช่าง
ฮะ ครับ
หรือว่าสุดท้ายแล้วคือ ข้อดีของการที่เป็นกลุ่มช่างของเราพี่ปูมีงานอาคารงานโปรเจกต์งานระบบ
ครับ
ผมก็พี่ปูก็ฝากให้ทุกคนมีอาชีพ
ใช่
ก้าวหน้าต่อไปพี่ปูก็ไม่ได้เก็บไว้เอง
ใช่ครับ
ในลูกค้า3กลุ่มถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วออนไลน์มีไหมครับพี่ปู
ออนไลน์ตอนนี้ของสันติดาวเทียมเองเนี่ยยังไม่มี
ครับผม
ยังไม่มีนะครับแต่ว่าในทีมของสันติดาวเทียมเนี่ยก็จะมีกลุ่มทีมงานของเราซึ่งทำทางด้านออนไลน์
ทำเหมือนทำพวกไลน์กรุ๊ปไว้ทำ
ครับผม
Facebook ไว้ติดต่อสื่อสารหรือแนะนำแก้ปัญหา
ครับ ใช่ใช่
หรือแนะนำสินค้าใหม่
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวเราบอก detail ตอนสุดท้าย
ครับผม
โอเคนั่นก็คือลูกค้าทุกกลุ่มของพี่ปูซึ่งวันนี้ครับเราได้บันทึกไว้ทั้งหมดแล้วที่คนมาใช้บริการตั้งแต่เช้าคนเข้ามาเยอะเยอะมากนะครับหนาแน่นมากซึ่งเดี๋ยวเราไปดูภาพบันทึกกันแล้วว่าพี่ๆช่างหรือลูกค้าของพี่ปูพูดถึงร้านสันติแล้วก็บริการกับพนักงานยังไงบ้างโอเคพร้อมแล้วไปชมเลยครับ
สวัสดีครับช่างแป๊ะครับช่างอิสระรับติดตั้งกล้องวงจรปิดติดตั้งจานดาวเทียมผมพูดถึงรุ่น GMM รุ่นสมายข้อดีของ GM สมายก็คือเป็น body ที่ใหญ่สวยมีอะแดปเตอร์ที่คงทนมีปุ่มกดที่กดง่ายดูกลางคืนก็ดูง่ายเวลา OTA ของเครื่อง OTA ให้มากและก็ไม่มีปัญหาเรื่องช่องล็อกลูกค้าสามารถ OTA ได้เลยพี่ปูก็ให้คำปรึกษาดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อช่างโปเป็นช่างอิสระรับติดตั้งจานดาวเทียมกล้องวงจรปิดครับผมผมแนะนำเป็นรุ่นสมายนะครับเพราะว่าคุณภาพของมันนี่ดีมากนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ตึงเกินไปครับผมก็ร้านสันติก็เป็นเหมือนทุกสิ่งนะครับ support ทุกอย่างครับผมที่มีปัญหาอะไรครับผมก็ขอให้ กิจการรุ่งเรืองครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อต้อยนะคะ มาจากร้านช่างเสกจานดาวเทียม เป็นลูกค้าประจำร้านสันติอะค่ะสมายค่ะ เพราะ body ใหญ่ แล้วก็ที่ลูกค้าใช้มาก็คือเครื่องไม่ร้อน มีอะแดปเตอร์ที่ใหญ่มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทนค่ะ เป็นลูกค้าค่ะ หลายปีแล้วค่ะ นานมาก ตั้งแต่พี่อุ๊ก่อตั้งร้านเลยค่ะ เยอะ ถ้า GMM นี้เป็นร้อยค่ะ ต่อรอบ ส่วนมากจะเป็นสมายค่ะเพราะว่าลูกค้าจะใช้งานง่าย ทางร้านพี่ปูกับพี่อุใจดีมากเลยค่ะ เพราะว่าค้าขายกันมานานมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ก็ให้โอกาสพวกเราในทีมงานสันติดาวเทียมอะค่ะ
ครับ ผมครับพี่บ่าวครับร้านจากร้านลูกน้ำซาวแนะนำ GM เซ็ตลูกค้าก็HD Smile ราคาไม่แพง มีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็มีปุ่มกดด้วยมือใช้งานได้ แล้วก็มีดิจิตอลโชว์ช่อง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุนทรสนอะไรครับผมช่างบ่าว ชื่อร้านสนอะไรกันช่าง อยู่เขตอำเภอเหนือคลองครับ รุ่นสมายตัวนี้ครับผมหนึ่งแตกต่างจากตัวอื่นมีปุ่มกดการ OTA เฉลวและก็การใช้รีโมทจะไม่หน่วงเวลาใช้ดีมากครับผมตัวนี้ ร้านสันติดาวเทียม เวลามารับสินค้าก็พี่ปูก็บริการดี ขายของมากันตั้งนานแล้ว เหมือนพี่เหมือนน้องครับผมเราขายของกันมาเหมือนพี่เหมือนน้อง พี่ปูบริการดีมากครับผม ติดปัญหาอะไรโทรหาพี่ปูได้ บอกหมดทุกคำไม่ปิดครับผม นี่แหละคือสันติดาวเทียมครับผม
ครับผมแล้วก็นั่นก็เป็นภาพบันทึกที่เห็นว่าเป็นเรื่องจริงที่บริการนะครับจากร้านสันติดาวเทียมคำชื่นชมนะครับตัวพนักงานเองจนถึงสินค้านะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นเสียงที่ออกมาจากใจของพี่ๆช่างจนถึงลูกค้าของสันตินะเคียแสดงว่าพี่ปูเนี่ยต้องมีวิธีการครองใจลูกค้าหรือพี่ๆช่างแน่นอน อยากให้พี่ปูเล่าให้ฟังหน่อย9ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ปู ครองใจลูกค้าพี่ปูยังไงถึงได้ พูดถึงคำชื่นชมอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ยินกัน
เริ่มแรกก็จากที่ก่อนจะมีสันติดาวเทียมแล้วก็เป็นสันติดาวเทียมทีมนะครับ ก็เริ่มจากที่ผมมีความรู้สึกว่า ผมอยากให้ช่างเนี่ย เป็นกลุ่มช่างที่รักใคร่กลมเกลียวกัน
อืม
ไม่ได้แตกแยกกันหรือว่าจะไปแข่งกันว่าคนนู้นทำถูกคนนี้ทำแพงนะครับ
อืม
ผมก็มองเห็นช่องโหว่ตรงนี้ก็เลยพยายามรวบรวมช่างให้คุยกัน
อืม อืม
ให้ปรึกษากันมีอะไร ปรึกษากันดีกว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกัน
อืม
ครับผม
ซึ่งการทำอย่างนี้นี่เหมือนกับว่าการทำให้การแข่งขันนี่เปลี่ยนมาเป็นมิตรและเป็นเครือข่ายมากกว่านะเพราะฉะนั้นตลาดของพี่ปูมันก็จะเข้มแข็งมากถ้าด้วยวิธีการนี้เพราะว่าเราไม่ได้แข่งกันแต่เราสร้างช่วยกันสร้างโอกาสสร้างอาชีพแล้วก็สร้างตลาด
ใช่ ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม
จนผมรู้มาว่าอะไรวิธีการสร้างพี่ปูเนี่ยจนมีคำคำหนึ่งที่เกิดขึ้น ในจังหวัดและใกล้เคียง
ครับ
คำว่าสันติทีม
ครับ
อยากให้พี่ปูเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจนถึงมามีคำว่าสันติทีมได้เนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จริงๆก่อนที่จะเกิดสันติทีมขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องมีน้องๆนะครับ
ครับ
อย่างที่ตอนนี้ผมมีก็มีน้องๆอยู่หลายคนอย่างเช่นใกล้ตัวผมก็มีเพชรตาใช่เขาก็เป็น
คุณปิ๊ก นี่ถือเป็นกำลังสำคัญมือขวาเลย
ครับผม ครับผมก็ทำให้ เราเข้มแข็ง มาถึงทุกวันนี้
ทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายพี่ปูเรียกว่าสันติทีมหมด
ครับ
อยากให้พี่ปิ๊กแชร์บ้าง มาอยู่สันติทีมแล้วเป็นยังไง
อยู่สันติทีมนี่สนุกนะครับพี่สนุกนะครับคือเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องกันนะครับมีปัญหาตรงไหนเนี่ยเราคุยกันได้ตลอดนะครับก็คือช่างทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เลยเราจะ
<laughs> อืม อืม
ติดตรงไหนเนี่ยโทรหาได้กันเลย คนนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้โทรไปหาคนนี้คนนี้สามารถต่อไปได้เรื่อยๆนะครับก็คือไม่ได้มีเฉพาะในจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังที่ผมอยู่
อืม ครับ
มันก็จะมีในส่วนของสุราษฎร์ต่างๆมี
อืม โอ
รอ้บๆนะครับมีเยอะมาก
ทางด้ามขวานเนี่ยนะฮะ
ใช่
<laughs> แสดงว่าสิ่งที่สันติทีมทำเนี่ยมันช่วยทำให้ เรียกว่าอยู่กันแบบไม่ต้องแข่งขันนะ
ใช่ครับ
เพราะสุดท้ายเนี่ยเราเป็นทุกคนเราบริการลูกค้าหมด
ใช่
ทั้งตัวสินค้าแล้วก็ราคา เพราะฉะนั้นจะแข่งกันไปทำไม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะเราสร้างตลาดของเราเองเราดูแลทีมกันเองเพราะฉะนั้น กำไรที่ทำได้พวกเราทุกคนก็ได้
ครับ
บริการก็เหมือนกันหมดสินค้าก็ดีบริการก็ดีถูกไหมฮะอ๋อนี่คือความหมายในยะรวมๆของสันติทีมเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นี่เป็นสิ่งที่พี่ปูมีหัวใจในการทำงานแล้วก็เป็นคำยืนยันจากคุณปิ๊กแต่ไม่ได้แค่นั้นมีมากกว่านั้น
ครับ
จนมาถึงพี่ปูได้ไปทำกิจกรรมที่ผมได้ยินผ่านมาคือทำร่วมกับ GMM นะฮะ
ฮะ
ก็คือตอบแทนคืนสังคมด้วย
ครับผม
คือกลับไปทำให้โรงเรียน
ครับ
ที่อยู่เป็นเขาเรียกว่าโรงเรียนที่กำลังขาดแคลนเรื่องเป็นธุรกิจของเราเองเรื่องดาวเทียมเป็นไปยังไงครับถึงได้ไปทำที่ไปช่วยโรงเรียนเขา
จริงๆก็ต้องขอบคุณทาง GMM ก่อนครับ
ครับ
พอ GMM ติดต่อมาเรื่องกิจกรรม CSR เนี่ย แล้วก็ทางผมเนี่ยก็ชอบอยู่แล้ว
อืม
กิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ
ครับ
ผมก็ตอบรับทันที
อืม
ครับผมก็ให้ทีมงานเข้าไปร่วมกับ GMM
ครับผม และที่เลือกโรงเรียนนี้เพราะว่า
ที่เรื่องเรียนนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมเป็นคน ตำบลสายไทย
เอาโรงเรียนบ้านสายไทย
นะครับ แต่ว่าไม่จะพูดอย่างนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าโอ๊ยจะไปบ้านตัวเองนะครับ
ตำบลสายไทย อ่าฮะครับ
ก่อนหน้านี้เราก็ไปที่อื่นมาเยอะแล้ว
ฮะครับ
แต่พอตอนนี้เราอยากคิดว่าเราจะน่าจะตอบแทนบ้านเกิดตัวเองบ้าง
อืมอย่าทำที่อื่นจนลืมบ้านเกิดตัวเองนะ
ครับผม ใช่
สุดท้ายไอ้ที่บ้านเกิดของพี่ปูนี่คือเป็นที่ที่เรียนมาเลยไหมฮะ
ใช่ผมเรียนมาตอนประถม1 2แล้วก็
คือโตมากับที่นี่
ไม่ได้เรียนที่นั่นจนจบ
ครับ
นะครับผมเรียนมาจนถึงประถม3แล้วก็ครอบครัวย้ายไปอยู่จังหวัด
อืม
สงขลา
ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่อำเภอสายไทยหรือตำบลสายไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
ในบริเวณรอบๆข้างๆเนี่ยที่พี่ปูดูแลได้เนี่ยอนาคตมันจะมีกิจกรรมที่เป็น
ครับ
CSR หรือกิจกรรมตอบแทนชุมชนกิจกรรมเพื่อสังคม
ครับ
อีกมากมายแน่นอน
ครับผม
คนที่รอดูอยู่ก็รอกิจกรรมดีๆครั้งต่อไปนะครับรับรองไม่พลาดแน่นอนนะฮะมีแน่ๆคราวนี้ครับสุดท้ายครับอยากให้พี่ปูกับพี่ปิ๊กเนี่ย
ครับ
ฝากถึงพี่ๆหรือเพื่อนๆวันนี้ฝากไว้หน่อยว่าถ้าคุณกำลังดูอยู่นะครับคุณอยากจะเข้ามาอยู่สันติทีม
ครับ
ทำยังไงได้บ้าง
ครับ สันติทีมเนี่ยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนช่าง นะครับที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม แต่ว่าในกลุ่มคำว่าสันติทีมเนี่ยจริงๆคุณไม่ต้องมาถึงสันติดาวเทียมกระบี่นะครับ
ครับ
คำว่าสันติทีมเรายังมีเฟสต้าดาวเทียม
อือฮึ
นะครับเรายังมี น็อต10
อืม
ที่นคร
ครับผม
และยังมีอีกหลายๆที่
อือฮึ
นะครับแต่ว่าผมยังคงจะเอ่ยตรงนี้ไม่หมด
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะมีช่องทางการติดต่อกับสันติดาวเทียมทีม
อือฮึ อือฮึอืม
นะฮะให้เพื่อนช่างที่อยากเข้ามาร่วมกับทีมของเรา
แล้วคุณปิ๊กอะครับในฐานะที่อยู่ในสันติทีมครับฝากสุดท้ายครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่าติดปัญหาสงสัยตรงไหน อยากสอบถามเรานะครับแทนที่จะว่าโทรมาหาสันติดาวเทียม หากอยู่พื้นที่จังหวัดตรังหรือว่าอยู่นครก็สามารถหาเครือข่ายของสันติทีมได้เลยเราพร้อมจะดูแลและบริการนะครับ
สุดท้ายดูแลและบริการไม่พอถ้าคุณจะเข้ามาเป็นหนึ่งในสันติทีมก็ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีครับ
โอเคนั่นคือคำยืนยันนะครับทั้งตัวพี่ปูเองแล้วก็ตัวคุณปิ๊กที่ก็เรียกเป็นผู้ที่ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่รุ่นก่อตั้งเลยเนอะ
ครับ
ครับผมโอเคนั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เราแนะนำกันมาตั้งแต่สินค้าบริการแล้วก็ร้านค้าจนถึงหัวใจในการบริการของพี่ปู
ครับ ครับผม
สุดท้ายวันนี้ที่ให้พิเศษกว่าครับพี่ปูวันนี้มีโปรโมชั่นจัดมาให้ด้วย
ครับ
แต่เน้นว่าตั้งแต่วันนี้ตอนนี้เราก็ยังอยู่บ่ายสองกว่าๆแล้วนะครับโปรโมชั่นที่พูดวันนี้จนถึงตอนเย็นปิดร้านวันนี้เลย
ครับผม
นะครับพี่ปูแนะนำโปรโมชั่นหน่อยครับตัวแรกครับผม
อันนี้เดี๋ยวโปรโมชั่นเนี่ยขอให้พี่ปิ๊กเป็นคน
ได้ครับพี่ปูโยนให้เลยครับ
ให้โปรโมชั่น
เอาโยนให้เลย
<laughs> โยนให้คุณปิ๊กเลยครับ
โอเคครับผม นะครับ โปรโมชั่นนะครับของร้านสันติดาวเทียมนะครับเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับผมวันที่ 26 นะครับจะเป็นในส่วนของกล่อง GMM ขายดีนะครับตัวนี้รุ่น HD Smile
เอสทีสมาย
ครับตัวเรือธง
นะครับ ก็ปกติเราขายหน้าร้านอยู่ที่ 990 บาท
ครับผม
นะครับผมตอนนี้วันนี้เราให้พิเศษเลย 490 บาท
ลดไป 500 บาท
เท่านั้นนะครับ ลดไป 500 บาทนะครับผมแล้วก็มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นตัว
นี่ครับ
GMM Z นะครับตัวนี้
S
GMM Z HDI นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล่องดาวเทียมแล้วก็สามารถดู YouTube ได้ดูสามารถสอบถามเรื่องฟังก์ชันพิเศษต่างๆได้จากเรานะครับ
ตัวนี้ซึ่งผมแนะนำว่าวันนี้ GMZ ที่เปิดตัวตัวนี้มาวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแล้ว
ครับ
แต่มันมากกว่าโปรโมชั่นพิเศษคือฟังก์ชันการใช้งาน
ฟังก์ชันการใช้งาน
อ่า
ใช่ครับคุณมาซื้อราคาพิเศษแล้วคุณอาจจะได้แถมฟังก์ชันพิเศษในการใช้งาน
ฟรี
ไม่ใช่แค่ดูดาวเทียมไม่ใช่แค่ดู YouTube แต่มีฟังก์ชันดูอินเทอร์เน็ตที่อื่นๆที่ร้านค้าหรือคุณปิ๊กแนะนำหรือพี่ปูแนะนำได้แน่นอน
ครับผม
ได้แน่นอนครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของจากราคาที่เราขายหน้าร้าน 990 เหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ
เราก็วันนี้เราก็จะขายในส่วนของ590 บาทนะครับผม
590 บาท
ทั้งกล่องตัวนี้จะแถมเสาไปในตัวเลยนะครับไม่ต้องหาซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับผม
ลดไป 400 บาท
อ่า
ครบทุกอย่าง
แล้วก็พิเศษอีกสุดๆก็คือในส่วนของ
นี่
วันนี้นะครับวันนี้ก็จะมีในส่วนของ
นี่ครับ
กระเป๋าผ้า GMM รุ่น Limited เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถ10 คนแรกลูกค้าที่มาเข้ามาซื้อ10 คนแรกเนี่ยก็สามารถรับกระเป๋าใบนี้ไปได้เลยนะครับผม
ซึ่งย้ำอีกทีตอนนี้บ่ายสองกว่าๆแล้ว
บ่ายสองกว่าๆแล้วครับ
นะครับจนกว่าร้านจะปิดวันนี้
ครับผม
<laughs> อย่าลืมรีบมากันนะครับวันนี้รีบมากันนะครับโอเคนั่นคือโปรโมชั่นพิเศษและรวมถึงของแถมด้วยนะครับ
ครับผม
สุดท้ายครับเมื่อกี้พูดไปแล้วถ้าเขาจะมาเดินทางมายังไงครับเดี๋ยวผมให้พี่ปิ๊กเล่าเรื่องการเดินทางมาร้านสันติก่อนแล้วกัน
ร้านสันติดาวเทียมใช่ไหมครับถ้าเดินทางมาจังหวัดกระบี่นะครับผมหากมาจากแยกตลาดเก่านะครับ
ครับผม ครับ
ก็ขึ้นมาตรงถนนศรีพังงานะครับผมทางตรงที่จะไปแยกปาลังนะครับร้านของสันติร้านสันติดาวเทียมนี่จะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมอิ่มสุข นะครับเป็นร้านสีส้มๆเห็นแล้วสะดุดตาครับ
เดี๋ยว
เห็นชัดอะสีเห็นชัดสีส้มเห็นชัดฮะครับผมแล้วถ้าเป็นช่องทางการติดต่อครับ
ตัวนี้มาได้ง่าย ครับ
ครับผมก็ติดต่อสันติดาวเทียมได้ทางเบอร์โทรนะครับ
ครับผม
084 933 3517
ครับผมและทางไลน์ครับ
ครับ แล้วก็ทางไลน์นะครับ ID นะครับ 0623299971
และยังมี Facebook อีกด้วย
แล้วยังมี Facebook ของสันติดาวเทียมครับ
โอเค Facebook ก็พิมพ์สันติดาวเทียมเลย
ครับเดี๋ยวย้ำนิดนึงนะครับ
ครับ
คนที่ชม
ช่วงไลฟ์อยู่นี้
ไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับถ้าไม่ทันยังไงแคปหน้าจอไว้นะครับ เนี่ย
แคปหน้าจอได้นะ
ครับ
เดี๋ยวเผื่อว่าจะมีก๊อก2ให้
อ่า
<laughs> ไม่ทันเดี๋ยวพี่ปูอาจจะเปิดร้านรออาจเปิดร้านดึกหน่อย
ครับผม
ได้ครับ
นะฮะแต่ก็แค่แบบเฮ้ยฉันดูมาจากช่วงไลฟ์ช่วงนี้
ครับ แต่เฉพาะ
หรือคอนเทนต์แนะนำต่อๆกันวันนี้
ครับผม
กดไลค์หรือกดแชร์ไปพี่ๆน้องๆในเครือข่ายเพื่อนช่างด้วยกันดูเพื่อไม่ให้เขาพลาดโปรโมชั่นพิเศษ
ครับผม
ใช่ครับหลังจากจบ
เพราะมันมีแค่วันนี้เท่านั้นเองนะครับโอเควันนี้ครบถ้วนแล้วผมต้องขอบคุณพี่ปูพี่ปิ๊กมาก
ครับ
นะครับที่โอกาสเราใช้สถานที่แล้วก็มาแนะนำเรื่องเทคนิคการบริการจนถึงสินค้าจนถึงให้โปรโมชั่นพิเศษกับพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนเพื่อนๆช่างทุกคนด้วย
ครับ
ครับ
ยินดีครับ
โอเคงั้นผมก็ต้องขอบคุณพี่ปูพี่ปิ๊กนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ลาไปก่อนข้างหน้า
ครับ
ครับ
พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ